มานี่ ข้าวเย็น ไปหมดเด็ด มานี่ถัง เอาถัง ถังมานี่ เอาถัง ตรงนู้นไป แพ็ค วันนี้ตอนน้อยหน่อยนะเอาแลนมานี่แลน แลน ไปหมดไปแลน ยัง ไปแลนไปโน่น ไปโน่น ไปโน่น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  เอานี่ นี่นี่ นี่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  กูบอกแล้วไง ทำไรกูไง ทำไร เอานี่ โอ้เดี๋ยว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 ทำไรเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลากินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ถึงเวลาเดี๋ยวก็ให้กินเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโดนเดี๋ยว เดี๋ยวเถอะ ว่าเดี๋ยวจะพูด เดี๋ยวกูได้มึนกันนะ มึนกูเลยเดี๋ยว นั่งลง นั่งลงสวัสดี สวัสดี เอา พูดอารมณ์เสียได้ อารมณ์เสียนี่เดี๋ยว ดีๆไม่ว่าดีแล้วพวกมึงอะ ที่แลนนี่เอามาที่แลน เอามานี่ เอา มันจะคิดจะกลับกันนะ เข้าไป